อ้าวกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อ อ่าแล้วก็ช่องไทยอีสาน Fishing Club นำพี่น้อง มื้อนี้ลุงโบก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันหาอยู่หากินของคนทางบ้านเป็ดพี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผมอ่ะจังหวะแรกครับผม แรกแหกมันของคลิปนี้ครับ อ่ะแหครับพี่น้องแหครับ อ่ะแหแรกได้บ่ว่าซั่นมา สีเขียวงามครับโอ้ยพอได้อยู่ครับเอาเห็นตัวปลาดินดองแดงดองแดงครับ อ่ะอยู่ในแหเราอยู่ครับอ่ะคงจะว่านี่ต่อครับ แหสีฟ้าฟ้าพี่น้องเอาได้บ่ว่าสั่นเบิ่งกันครับผม มา คือว่าว่าสั่นว่า เอาหมุนแล้วครับบ่พันเนี่ยมาครับ เอาพี่น้องแหครับสองแหพี่น้องบรรยากาศครับ อ่าอยู่โรงเรียนหน้าหน้าชาติว่าสั่นว่า อ่าตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอาเบิ่งสะดุ้งครับผม สะดุ้งนี่เป็นจังใดว่าสั่นมาบ่ว่าสั่นเอา เบิ่งกันครับในสะดุ้งเล่าใดบ่ว่าสั่น เออเอาพ่อได้อยู่ได้กินพ่อเห็นตัวปลาน้ำเขาอยู่พี่น้องดองแดงดองแดงอยู่ครับ เอาโดนโดนยกครับผมเอาตัวที่อยู่ในกระซ่อนอยู่ในถุงเขียวเราก็ บ่หน่อยครับพี่น้องเอาได้ตักแล้วครับจังหวะแรกของสะดุ้งนี่ครับ เอาเบิ่งกันครับพี่น้อง สวยๆครับสวยๆครับ อ่าเบิ่งกันพี่น้อง เนี่ยคือบรรยากาศอยู่ อ่าในโรงเรียนนานาศาสตร์เลยพี่น้องเด้อพูดละครับบรรยากาศพี่น้อง น้ำไหลลงไปพูดเอาพูดละพี่น้องเอาทักบุญกระแหครับ เอาทักบุญกระแหพี่น้อง นี่สู้มองครับแหครับสะดุ้งพี่น้องเอาเบิ่งกันครับจวดไป อ้าวตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวอยู่ครับสามแหครับผม เออเอา ขาโดนโดนว่านแล้วพี่น้อง เอาแหแพร่ครับฟังท่านี่ครับแหง่อยแพร่วาน เออเอา ทางบุญก็เริ่มลงแหแล้วครับ มันไปมันมันคือว่าละพี่น้องหาอยู่หากินครับ เออ ปลาอยู่ในน้ำเพื่อนปลาเพิ่นปลาโตพี่น้อง เอามาเบิ่งสะดุ้งต่อครับ เป็นได้สะดุ้งเขาทั้งนี้มาบ่ว่าสั่นเอา ได้อยู่พี่น้องโอ้ยจังหวัดนี้ครับผมเอา สุดยอดครับพ่อได้ครับพี่น้อง อาก้อนหนานี่กะ บ่ค่อยได้ปัจจัยพี่น้อง เอา ก่อนหน้านี้ก็บ่ค่อยได้ปันใดครับ หาเบิ่งก่อนได้บ่ว่าสัตว์ว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยทั้งบุญครับเอาแหได้อยู่ครับโอ้ยคักเลยครับเอา แหพุ่นได้ครับแหพี่ไปไหนยิ้มเปื่อยเปื่อยแล้วพี่น้อง ตัวละครับเอา ได้บ่ว่าสัตว์ว่า เอาทั้งบุญก็ว่างเปล่าพี่น้องแหแรกได้ครับแหสองบ่ได้ครับเงียบเหงาครับ เอา แหสามไปได้แหสาม แหสามมาบ่ เอากำลังห้าวครับกำลังห้าวครับมา ได้บ่แหสามครับแหสามครับเอา แหสามพ่อได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอาตอนนี้ก็กำลังลงไปแล้วครับ ว่าละครับเสี้ยนแหเฮาโอ้ยน้ำกระไหลแห้งครับ แหแพ้แหแพ้ เออเอา เออทั้งบุตรเอาจวดแล้วครับพี่น้องเอาลง แหแรกลงแล้วครับเอาตอนนี้ย่างทั้งปนกันสามแหเลยครับ อ่าเบิ่งกันครับเบิ่งกันครับพี่น้อง มาเอาลงไปแล้วครับแหนี่ครับ เอาแหนี่ตาม อ่าจวดครับ เอา หลังจากวานไปแล้วเป็นได้ได้บ่ละป่าว่าสั่นเอาเบิ่งกันครับ วานไปแล้วได้บ่ว่าสั่นป่า อ่า อ่าเบิ่งกันพี่น้องมา ไปแล้วครับ เอาพ่อเห็นตัวปลาน้ำเขาอยู่ครับมาบ่สะดุ้งเขาเอาเบิ่งกันครับ เอาพ่อได้ครับจังหวะนี้พี่น้องเอาสุดยอดครับสุดยอด เอาพ่อได้ครับพ่อได้ เออโดนโดนยกอยู่ครับ เอาพ่อได้ยกดูครับพี่น้อง เออโดนโดนยกครับ แหเขียวเอาแหเขียวลงแล้วครับ เอาสะดุ้งครับสะดุ้งพี่น้องสะดุ้งครับ
ก็สะดุ้งคือ
โอ้เอา เอาเลยครับหนึ่งสี่หาตัว เออ
ยั่วทุกบาทวะไม่ได้ยก
เอาโดนโดนยกครับ อ่ะเบิ้งแหเขียวครับพี่น้องเป็นได้หมานบ่ว่าสั่นเอาเบิ้งกันครับ กำลังห่าวพี่น้องกำลังห่าวครับ โดนโดน โดนโดนวานครับ บ่ได้วานดูพี่น้อง
บริบาลแตกก่อน เนี่ยกูว่าว่าเป็นนึกกู
เออ เอาเบิ้งกันครับมาบ่ป่าว่าสั่น เออเราอุตส่าห์ตั้งใจวานพี่น้อง มาบ่ว่าสั่นเอาเบิ่งกันครับได้บ่ว่าสั่นเอานี่บ่ป่า มาจากโตบ่ว่าสั่น อ่ะมา วนแล้วพี่น้อง เออเอามา
ตีงัด
อ่ะมาเตรียมตัวยกแล้วครับ เอาเบิ่งกันพี่น้อง มาบอมาบอ เอาเห็นตัวปลาอยู่พี่น้องเห็นตัวปลาอยู่ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาตัวงามอยู่พี่น้องปลาครับเอาตัวสวยตัวสวยครับ ได้ตักเลยพี่น้อง สวยครับ จังหวะไผจังหวะมั่นพี่น้องหาอยู่หากินครับ เออเอา พ่อได้พ่อได้ว่าสั่นว่า เอาแหเขียวสิลงอีกแล้วว่าสั่นว่าเอาเบิ่งกันครับ แหเขียวแหเขียวครับแหเขียวครับพี่น้อง รุ่นรุ่นซอยเล่าพี่น้อง เออเอา มาเพราะว่าสั่น เราอุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจสิวานครับพี่น้องน้ำไหลๆครับ มาเบิ่งจังหวะนี้พี่น้องแหก็งามๆครับสีครับสีแหพี่น้อง คือว่าว่าสั่นว่าเตรียมโตแล้วครับ มา สวยๆครับสวยๆครับเอาลงไปแล้วครับ อ่ะหลังจากลงไปแล้วเบิ่งผลงานเล่าพี่น้องได้บ่ว่าสั่น อ่ะมาเบิ่งกันใกล้ๆพี่น้อง เบิ่งกันใกล้ๆครับ หลังจากวานลงไปแล้วได้บ่ว่าสั่น อ่ะ ขึ้นจอมแล้วครับตัวหนึ่งครับปลาครับพี่น้อง ติดฮอดจอมครับคือมันสิติดตัวเดียวคือมันสิติดหลายตัวเบิ่งกันพี่น้อง ตัวแรกก็มาแล้วครับอยู่ทั้งจอมพี่น้อง แล่นขึ้นจอมเลยครับเอาเบิ่งกันครับ สมกับเราตั้งอกตั้งใจวานบ่ว่าสั่นว่าเอาวานแตกอยู่พี่น้อง มาเบิ่งกันครับ เอาตัวเดียวอยู่จอมครับโอ้ยป่าจังไดตัวเดียวกันแล่นขึ้นจอมไปเนี่ยเอาเบิ่งสะดุ้งต่อพี่น้อง เป็นจังใดครับสะดุ้งเฮา มันสำใดครับจังหวะดีครับ มา เอา สวยๆครับ น้ำไหลแห้งพี่น้องน้ำไหลแห้งครับ มาบ่ บ่มาจอย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา ดึงแห้งบ่ได้พี่น้องปลาหลุดครับ เออปลาสิหลุดออกจากแขพี่น้อง เออดึงแห้งๆบ่ได้ครับต้องค่อยๆดึงพี่น้อง ดึงตับนี่ปลาหลุดครับบ่ได้ปลาจักตัวนี่พี่น้อง เออเอา กำลังห่าวครับกำลังห่าว มันแม่มันมันล่ะครับ เอา ทางพี่กัน สามสี่คนพี่น้องเอามา สวยๆครับแต่ละจังหวะพี่น้อง เอา สะดุ้งครับสะดุ้ง ไม่ยังละสะดุ้งบัดจังหวะเนี่ยบัดเนี่ยคนบกวนบัดเนี่ยเอาพี่น้อง ได้อยู่ครับคนบกวนครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับจังหวะนี้พี่น้องเอาดึกเขาสะดุ้งก็มีครับ ได้ครับได้อยู่ได้กินแล้วครับ มื้อนี้เรามา แหดังหนึงครับ สะดุ้งดังหนึงพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด เอาสวยๆครับ วันนี้สวยๆพี่น้อง ปลาขาวครับปลาขาว พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง เอาแหเขียวกับสิลงเลยล่ะพี่น้องมาเบิ่งแหเขียวต่อครับ แหเขียวต่อครับพี่น้องกำลังหวานครับสวยๆจังหวานนี่พี่น้อง มา อ่าสวยๆครับเตรียมตัวว่านแล้วพี่น้อง อ่าเตรียมตัวแล้วครับ เอ๊บ โอ้โหหวานแตกดีอย่ามันถึกสะดุ้ง อ่ะพี่น้องจังหวะนี้ต่อครับ ใส่ว่าว่าสั้น เอาหลังจากวานลงไปแล้วพี่น้อง ได้บ่ได้บ่ เอามา เอาพอได้บ่ว่าสั่นว่าเบิ่งกันพี่น้อง เอาเห็นปลาดินอยู่ครับลุงในพี่น้องในแหพอละครับ อ้าวพ่อเห็นตัวปลาครับ อ้าวสวยๆครับ อ้าวก็จะเบิ่งแหสีฟ้าฟ้าพี่น้อง อ่าสีออกฟ้าฟ้าแล้วครับมาเบิ่งกันครับได้บ่ว่าสั่น มาบ่มาบ่ว่าสั่นว่า อ่า โอ้เอาได้อยู่ครับได้อยู่ เอาได้อยู่ครับได้อยู่ อ่ะนี่ครับปลาครับเอาพ่อได้พ่อได้ อ่ะพี่น้องเบิ่งจังหวะสะดุ้งครับ จังหวะสุดท้ายของคลิปนี้นะพี่น้องเด้อเอา เบิ่งกันครับยายเสียหนาเสียหนวดเด้อจังหวะสุดท้าย อ่าเบิ่งกันครับผม มา เอามาอยู่ครับพี่น้อง <coughs> เอามาอยู่ครับมาอยู่ครับเอา ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ครับ อ่าอย่าลืมเลยพี่น้องเด้อกันมาคลิปนี้ก็ สนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามชมทางช่อง YouTube ไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ไทยอีสาน Fishing Club อ่านำสองช่องครับ อ่าติดตามได้ทั้ง YouTube และก็ทั้ง Facebook เด้อพี่น้องเด้อ อ่าคันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามให้ลุงโบนำเลยนะครับเด้อ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่องไทยอีสานเฮาทุกคนล่ะพี่น้อง อ่าพบกันในคลิปหน้าครับผม อ่ะมื้อนี้ลุงโบขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมขอบคุณครับ